ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไกด์เต้ยไดอารี่นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอเขียนไดอารี่ เรื่องราวของประเทศหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมหลงรักเขา นั่นก็คือประเทศเนปาลนะครับ เมื่อเดือนที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสพาคณะไปท่องเที่ยวที่ประเทศเนปาล ผมรู้สึกว่าผมชอบประเทศนี้มากๆเลยครับ ด้วยความที่เขาบูชาองค์เทพที่ผมก็บูชาเช่นกัน นั่นก็คือองค์พระศิวะ พระแม่อุมา พระพิฆเนศ แล้วก็เทพองค์ต่างๆนะครับที่ที่ประทับอยู่บนเทือกเขาไกรลาสตามตำนานขององค์เทพฮินดูนี่แหละครับ ในเส้นทางที่ผมพาคณะมาเที่ยว รอบนี้ก็ประกอบไปด้วยเมืองสำคัญสำคัญสามเมือง นั่นก็คือเมืองกาฐมาณฑุครับ เมืองปาตัน แล้วก็ปัตตปู วันนี้เรามาเล่าเรื่องของเมืองกาฐมาณฑุก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าเมืองกาฐมาณฑุเนี่ยถือได้ว่าเป็นเมืองหลวงของประเทศเนปาล แล้วก็ถือว่าเป็นเมืองที่สำคัญที่สุดของประเทศนี้เลย เพราะว่าที่เนี่ยได้รวบรวมสถานที่สำคัญต่างๆ มากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพระราชวัง วัดโบราณ แล้วก็สัญลักษณ์ทางการเมืองในปัจจุบันด้วย แต่ว่าวัดที่สำคัญที่สุด ในบริเวณเขตเมืองเก่าเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นวัดขององค์พระแม่ตาเลจู วัดเนี้ยไม่เปิดให้เราเข้าไปด้านในนะครับนะเราสามารถไหว้องค์พระแม่ได้จากข้างนอก ซึ่งองค์พระแม่ตาเลจูเนี่ยก็เป็นปางหนึ่งของพระแม่อุมานั่นแหละครับ ตามตำนานของกาฐมาณฑุนะครับ เขาเล่าว่ากษัตริย์ในยุคสมัยก่อนเนี่ยท่านก็เป็นพระสหายกับพระแม่ตาเลจู มีการพูดคุย มีการละเล่นกันแทบจะทุกวัน แต่กษัตริย์เนี่ยไม่สามารถเห็นองค์พระแม่ได้เลย เพราะว่าท่านมีสถานะเป็นเทพ และท่านก็ไม่ประสงค์ที่จะปรากฏตัวให้กับมนุษย์ได้เห็น ถึงแม้ว่าจะเป็นกษัตริย์ที่เป็นพระสหายของท่านก็ตาม อยู่มาวันหนึ่งกษัตริย์พระองค์นั้น ก็ได้ขอพรสิ่งที่ยากยิ่งที่พระแม่จะให้ได้ นั่นก็คือกษัตริย์ขอพรว่าอยากจะเห็นองค์พระแม่ <laughs> ด้วยตาเป็นๆนะครับนะก็พระแม่ก็ด้วยความเมตตานะครับ พระแม่ก็เลยบอกกับกษัตริย์ว่า ถ้าอยากเห็นองค์ของเรานั้น เราไม่สามารถจะปรากฏกายให้กับมนุษย์ได้เห็นได้ แต่เราจะแบ่งกายทิพย์ของท่านไปอยู่ในร่างของเด็กหญิงบริสุทธิ์ ถ้าหากท่านอยากเห็นเรา ท่านต้องพบเจอเราผ่านจากร่างของเด็กหญิงบริสุทธิ์ผู้นั้น และนั่นก็คือต้นกำเนิดของกุมารีในประเทศเนปาลนั่นเองครับ ตรงข้ามกับวัดของพระแม่ตาเลจูเนี่ยก็เป็นวังนะแล้วก็มีสถานที่เป็นบ้านของกุมารี ซึ่งกุมารีในกาฐมาณฑุเนี่ยนะครับคนที่จะเข้าพบได้เนี่ยต้องถือได้ว่าเป็นบุคคลสำคัญเท่านั้นเลย ไม่ว่าเป็นกษัตริย์เป็นประธานาธิบดีของเขา หรือว่าเป็นแขกบ้านแขกเมืองเท่านั้นถึงจะพบได้นะครับ คนทั่วไปเนี่ยไม่สามารถเข้าไปพบได้เลย ยากมากๆนะก็ถ้าเกิดโชคดีจริงๆนะครับ ก็คือได้ไปยืนมองตรงตรงที่เป็นหน้าต่างของบ้านเขานะวันหนึ่งก็กุมารีอาจจะออกมาหนึ่งรอบสองรอบนะครับ แล้วแต่ความโชคดีของคณะในแต่ละวันด้วยนะครับนะซึ่งรอบนี้ผมก็พาคณะไปยืนรอเหมือนกันนะ โชคดีครับกุมารีออกมา เราได้เห็นกุมารีของกาฐมาณฑุ สิบ วินาทีครับ แต่เขาไม่ให้ถ่ายรูปนะครับนะเราก็เลยถ่ายได้แต่หน้าต่างนะที่จะท่านท่านจะออกมาเนี่ยเอามาฝากแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไกด์เต้ยไดอารี่ให้กับผมด้วยนะครับ ผมจะมีคลิปดีๆเกี่ยวกับเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแบบนี้เอามาพูดคุยกันเรื่อยๆนะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ